ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2568 การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้จะทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูที่โคจรสถิตอยู่ในราศีกุม ดาวทั้งสองดวงนี้ถือว่าเป็นดาวธาตุลม เมื่อโคจรมาทำมุมเล็งลัคนาก็ถือว่าจะเป็นจุดที่มีพลังอย่างแรงกล้า อิทธิพลของดาวพระอังคารและอิทธิพลของดาวพระราหู ต่างก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปนี้ค่ะว่า แต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลในการโคจรยกย้ายของดาวครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สำหรับดาวพระอังคารนั้นนะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2568 ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา และการมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะเพราะการมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีตุลและกำลังโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะด้วยพลังงานของดาวพระอังคารและดาวพระราหูที่โคจรเล็งกันตรงนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ดาวแต่ละดวงนั้นมีพลังสูงขึ้นค่ะ เพราะถือว่าเป็นดาวธาตุลมเหมือนกัน และแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างชาวลัคนาราศีตุลนั้น ก็ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้จากอิทธิพลของดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ ประการแรกเลยค่ะ การที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีความสำเร็จทางด้านการเงินค่ะ ช่วงที่ดาวพระอังคารและดาวพระราหูเล็งกันแบบนี้นะคะ มันจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบมาไวไปไวค่ะเวลาที่คุณลงทุนอะไรนะคะ คุณอาจจะเก็งกำไรได้ หรือได้รับความสำเร็จในการลงทุนนั้นๆ หรือแม้แต่ขอยื่นกู้จากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านค่ะ ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือไปคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของมรดกที่ทางกับคนในครอบครัว ก็อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่เขาจะเอนเอียงมาทางคำพูดของคุณ หรือมาตามคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือมันค่อนข้างที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในสิ่งที่คุณกำลังดำเนินหรือจัดการอยู่ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็อาจจะมีการค้าขายที่คล่องตัวมากขึ้น คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ก็จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียง หรือผลงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นค่ะ นี่คืออิทธิพลในด้านบวกที่คุณจะได้รับจากดาวพระอังคารและดาวพระราหูที่ทำมุมเล็งกันในครั้งนี้ และต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า ดาวพระอังคารเล็งมายังเรือนปุตตะของดวงชะตาเล็งมายังดาวพระราหูการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแบบเล็กๆน้อยๆยังมีหวังนะคะแต่ก็ไม่ได้อยากจะแนะนำหรือว่าเชื้อเชิญให้ชาวลัคนาราศีตุลมาในด้านนี้นะเพียงแต่บอกว่ามันมีโอกาสที่ดีค่ะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้คุณอาจจะได้เงินจากความเสน่หาก็ได้หรืออาจจะได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้หรือได้กำไรจากการลงทุนหรือเก็งกำไรอะไรมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลจะมีการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ค่ะใช้จ่ายเงินเพื่อเยียวยาความขาดความเครียดอะไรบางอย่างในตัวคุณยกตัวอย่างเช่นถ้าชาวลัคนาราศีตุลมีสภาวะของความเครียดนะคะหรือว่าไม่สบายใจในเรื่องใดคุณอาจจะออกไปช้อปปิ้งไปกินไปดื่มไปเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นค่ะนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าใช้เงินเพื่อเยียวยาจิตใจนะคะก็อาจจะทำให้คุณเผลอไผลใช้เงินไปตามอารมณ์จนเกิดการติดขัดได้ ประการต่อมานะคะชาวลัคนาราศีตุลดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะเมื่อโคจรเล็งไปยังดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนปุตตะต้องระมัดระวังการเจอกับคนรักหรือว่าเจอกับใครบางคนที่ถูกใจคุณแต่เขาไม่ได้จริงใจให้ระมัดระวังการถูกหลอกให้รักนะคะมีแนวโน้มว่าจะถูกหลอกให้คุณหลงไหลไปกับภาพลวงตาหรือคำพูดคำจาหวานๆของใครบางคนนะคะรักซ้อนการคบซ้อนหรือเจอคนที่มีพันธะอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังหรือเจอกับคนที่เขามีนิสัยแปลกๆมีความลับหรือมีการกระทำที่แปลกๆแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปิดใจอย่าเพิ่งคิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปได้สวยให้เผื่อใจเอาไว้ก่อนนะคะในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์เพราะมันอาจจะเป็นความรักฉาบฉวยก็ได้หรือคนที่เข้ามาจีบมาชอบคุณเนี่ยเขาอาจจะมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ก็ได้นะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีคู่มีคนรักเป็นไปได้นะที่ในช่วงนี้อาจจะมีความไม่ไว้ใจกันกับคู่หรือคนรักมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงอย่างนี้เป็นต้นหรือมีเรื่องราวความลับที่คุณปกปิดคู่หรือคู่ปกปิดคุณไม่บอกกันตรงๆไม่พูดกันตรงๆนะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายอารมณ์ร้อนง่ายอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วมีลูกมีหลานนะช่วงนี้ลูกหลานอาจจะมีพฤติกรรมแปลกไปเขาอาจจะดื้อขึ้นต่อต้านคุณในบางเรื่องหรือมีการปะทะทางอารมณ์ปะทะกันทางคารมเกิดขึ้นเขาอาจจะเติบโตเป็นวัยรุ่นเราควบคุมเขายากขึ้นเขามีความคิดเป็นของตัวเองอาจจะดูแลยากจัดการยากสักนิดหนึ่งนะคะก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าดาวพระอังคารเล็งไปยังดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะมันมีเรื่องกระแทกต่อบุตรบริวารลูกหลานถ้าใครไม่ได้มีลูกไม่ได้มีลูกหลานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองอย่างเช่นถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาคุณอาจจะเจอกับลูกน้องบางคนที่พูดยากบอกยากสั่งยากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแต่อาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยแลกมา มันจะต้องลงทุนลงแรงต้องลงมือในการปฏิบัติต้องลงมือทำนะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเสียเหงื่อหน่อยนะคะแต่มีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตซึ่งมันก็คุ้มค่าที่จะเหนื่อยด้วยนะคะ ผลดีที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับนั่นก็คือช่วงนี้จะมี connection ดีๆมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีที่คอยสนับสนุนผลักดันหรือชี้แนะแนวทางอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณนะส่งเสริมผลักดันคุณในด้านต่างๆอย่างเช่นแนวทางในการจัดการกับปัญหาลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินหาทองแบบนี้เป็นต้นค่ะคือจะเจอคนที่หวังดีอาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นเพื่อนเป็น connection นะคะหรือเป็นคนรอบข้างรอบตัวอย่างนี้ก็ได้มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีแรงบันดาลใจมีความฮึกเหิมสูงมากนะและที่สำคัญคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่บางครั้งบางทีมันก็เป็นกับดักเวลาที่ดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยคุณจะค่อนข้างมั่นใจในการกระทำของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นถูกต้องคิดว่าสิ่งที่ตัวเองลงมือทำนั้นมันจะดีปรากฏว่ามันอาจจะไม่ได้ดีทุกอย่างและมันไม่ได้ถูกต้องทุกอย่างแล้วพอมันไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้มันไม่เป็นไปตามแผนคุณก็อาจจะรู้สึกเฟลได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลก็อย่าเพิ่งมั่นใจในตัวเองจนเกินไปรับฟังความคิดความเห็นของคนรอบข้างให้มากขึ้นนะคะฟังแล้วเอามาคิดเอามาวิเคราะห์เอามาพิจารณาดูว่าเราสามารถ adapt หรือดัดแปลงอะไรได้บ้างนะคะ ชาวตุลนะคะอยากจะให้คุณรู้จักปรับจิตปรับใจใครที่มีเวลาหมั่นทำบุญทำทานนะคะหรือบางคนอาจจะสวดมนต์ก่อนนอนก็ได้บทพาหุงมหากาหรือบทอิติปิโสเวทนาก็ได้นะคะ ทำบุญอย่างเช่นการปล่อยปลา9ตัวปล่อยนก9ตัวอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ใครที่กำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งความคาดหวังนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะเป้าหมายหรือความหวังที่คุณตั้งใจไว้นะคะมันจะสำเร็จได้ในอนาคตถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางขอให้คุณดำเนินหน้าต่อไปอย่าท้อถอยค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ